ละครเรื่องนี้ถ่ายต่อไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนคนเดี๋ยวนี้ ยกเลิกสัญญา ส่งเย็นหลานถ่ายต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ผู้กำกับใจเย็นก่อนนะ เย็นหลานคิวเต็มแล้วจริงๆไม่สามารถ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมผู้กำกับโกรธหนักขนาดนี้ นางเอกเล่นตัวนะสิ โผล่มาแค่วันเปิดกล้องนอกนั้นก็หายหัวเข้ากลีบเมฆไปเลย ทำให้พวกเราต้องถูกผู้กำกับด่าตั้งแต่เช้า หลินจือ มานี่สิ เอ๊ะ ฉันสวยซะแล้ว บังเอิญโผล่มาเวลานี้พอดี เธออ่านบทหมดหรือยัง จำบทได้ไหม เอ๊ะ อ่านหมดแล้วและจำได้ด้วยค่ะ งั้นจากนี้เธอเล่นนะ เอ๊ะ ฉันเล่นเหรอ ให้ฉันเนี่ยนะ ก็ใช่นะสิ เธอต้องเล่นฉากนี้ ไม่ใช่สตันท์แต่แสดงในฐานะนางเอกตัวจริง ผู้กำกับหมายความว่ายังไง นางเอกคือเย็นหลานนะครับ เราเซ็นสัญญากันแล้วนะ <laughs> ก็นายบอกเองนี่ ว่าเย็นหลานไม่มีคิว ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาแสดงแล้วล่ะ ยังยืนนิ่งอยู่ทำไม ไปเตรียมตัวสิ เอ๊ะ ผู้กำกับครับ ช่วยเลื่อนคิวของเย็นหลานไว้หลังๆได้ไหมครับ ตอนนี้เย็นหลานดังมาก จึงมีงานอีเวนต์เยอะไปหน่อย ผู้กำกับได้โปรดเข้าใจเราด้วยนะครับ เราเคยคุยกับโปรดิวเซอร์แล้ว เขาอยากให้คุณถ่ายฉากที่ใช้ตัวแสดงแทนไปก่อน พอเย็นหลานกลับมาค่อยถ่ายเพิ่มเติมก็ได้นี่ครับ ไม่ต้องถ่ายเพิ่มแล้วล่ะ เปลี่ยนตัวนักแสดงเลยง่ายกว่า เออผู้กำกับ ผู้กำกับ ฉันพร้อมแล้วค่ะ ทุกฝ่ายพร้อม Action กำลังถ่ายทำ Cut เออ ถ่ายฉากแรกเสร็จสักที ไม่รู้ว่าฉันแสดงเป็นยังไงบ้างนะ เอ๊ะช่างเถอะ ไปพักก่อนดีกว่า หลินจือ เอ๊ะผู้กำกับ เธอเคยเรียนการแสดงมาก่อนไหม เคเคยเรียนมาห้าปีค่ะ เล่นได้ดีมาก รักษาคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะ น้อย บ้าที่สุด ลินจือเป็นนางเอกได้ ฮะ ลินจือหยุดนะ เอ๊ะ ลินจือ ฉันขอเตือนเธอเลยนะ ว่าอย่าเพิ่งดีใจไป ซ่งเยียนหลานเป็นใคร เธอถึงกล้ามาแย่งบทของเขา นี่เธอเห็นเหรอว่าฉันแย่งบทของเขาไป ไม่ได้ยินเหรอว่าผู้กำกับเป็นคนสั่งให้ฉันแสดงเอง เอ๊ะ ผู้กำกับพูดไปเพราะความโกรธ เธอคงไม่ได้คิดจริงจังหรอกมั้ง เธอนี่น่าขำจริงๆนะ ไม่มีฐานะ ไม่มี backup ไม่มีผลงาน เป็นแค่นักแสดงปลายแถว no name ยังคิดหวังจะเป็นนางเอก ฝันไปเถอะ เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่มี backup ล่ะ เอ๊ะ เธอหมายความว่าอะไร เขาคงไม่ได้จับไฮโซได้จริงๆหรอกนะ ไม่งั้นคงไม่กล้าพูดจาอวดดีแบบนี้ อดทนเอาไว้ วังชิงฉิง ฉันขอเตือนเธอ เธออย่าหาเรื่องฉันจะดีกว่านะ ที่ฉันไม่ตบเธอ ก็เพราะว่าไม่อยากให้มือฉันสกปรกนะ แต่ถ้าเธอยังเล่นสกปรกไม่เลิก ลับหลังฉันอีกแล้วก็ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่ เอ๊ะ ใครเล่นสกปรกกัน เธอไม่ได้ทำเหรอ เธอ เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ที่ฉันตกจากหลังม้า ทุกคนต่างคิดว่าม้าเกิดอาการคลุ้มคลั่งกระทันหัน แต่หลังเกิดเรื่อง ฉันได้ไปเช็คอานม้าและพบว่ามีคนสอดเข็มเอาไว้หลายอัน ฉันเก็บเข็มพวกนั้นไว้หมดแล้วล่ะ บนนั้นต้องมีรอยนิ้วมือของเธออยู่แน่ๆ เธอว่าฉันควรเอาไปให้ตำรวจตรวจสอบดีไหมล่ะ เอ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไรกัน คุยกับคนอย่างเธอช่างเสียเวลาจริงๆ ฮะ เป็นฝีมือของเขาจริงสินะ คิดจะทำร้ายคนอื่น กลับทิ้งหลักฐานไว้ให้จับได้ ไอ คิว แบบนี้ยังคิดจะข่มนักแสดงหน้าใหม่อีกงั้นเหรอ ตีหนึ่ง ลินจือ ผู้จัดการส่วนตัวของเธอล่ะ ไม่มารับหรอกเหรอ เปล่าค่ะ เขามีงานอื่นต้องทำน่ะ ตอนนี้ฉันเป็นแค่สตันไม่มีผู้จัดการมารับมาส่งหรอกค่ะ ขึ้นรถสิ เดี๋ยวผมไปส่ง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ผู้กำกับ ฉันพักอยู่แถวนี้เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่อยากให้ผู้กำกับรู้ว่าฉันพักอยู่คฤหาสน์ของลี่เพ่ยหนาน และไม่อยากให้คนรู้ด้วยว่าฉันเป็นอะไรกับหมอนั่น นี่ก็ดึกมากแล้ว เสี่ยวเป่าคงเข้านอนแล้วสินะ กอดนอนโมเดลจนหลับไปอีกแล้ว บางทีการตัดสินใจของลี่เพ่ยหนานอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเสี่ยวเป่าก็ได้ เสี่ยวเป่าต้องการพ่อจริงๆนั่นแหละ เสี่ยวเป่าเด็กดีหม่ามี๊เอาโมเดลไปวางข้างหมอนให้นะจ๊ะ หม่ามี๊ลำเอียง ไม่เห็นเหรอว่าพ่ออยากให้หม่ามี๊จูบลาด้วย เขาต้องการพ่อจริงๆ เด็กบ้า ขนาดฝันยังคิดพิเรนฝันบ้าอะไรเนี่ย เสี่ยวเป่า good night นะจ๊ะ เข้าใกล้ อะ ทำไมกลับมาดึกจัง อะ ฉันน่ากลัวมากเลยเหรอ ดึกดื่นค่อนคืน อยู่ๆนายก็โผล่ออกมาแบบนี้จะไม่ให้ตกใจยังไงล่ะ ตอบสิ ทำไมกลับมาดึกป่านนี้ เออ เออ ทางทีมงานเพิ่มฉากเข้ากระทันหัน เลยต้องถ่ายเพิ่ม หารถกลับไม่ได้ก็เลยกลับดึกนะ เธอไม่มีรถอย่างนั้นเหรอ ตำแหน่งของฉันตอนนี้ บริษัทจะมีรถให้ฉันคนเดียวเหรอ ก่อนหน้านั้น เสี่ยวเป่าบอกว่ารถของผมเหมือนกับรถน้าของเขาเลย เอ๊ะ คุณลุงครับ น้าของผมก็มีรถแบบนี้เหมือนกันนะ นั่นมันรถที่หลินเชินเช่ามาน่ะ เสี่ยวเป่าชอบโมเดลของรถคันนั้นมาก เพื่อให้เสี่ยวเป่ามีความสุข หลินเชินจึงบอกว่าตัวเองมีรถแบบนี้เหมือนกัน แล้ววันนี้ วันที่เขามารับที่สนามบินเขาก็เช่ารถมา ถ้าฉันสามารถขับรถเหมือนรถคุณได้ ฉันยังต้องมาลำบากแบบนี้เหรอ ต่อไปก็กลับมาเร็วๆ แล้วถ้ากลับดึกก็ต้องบอกเสี่ยวเป่าก่อนรู้ไหม เขารอเธออยู่ ฉันส่งข้อความให้เสี่ยวเป่าแล้วนะ เขายังรอฉันอยู่ที่บ้านเหรอ คุณบอกเขา แต่คุณไม่ได้บอกผมสักคำเลย ยังไงคุณก็ไม่รอฉันอยู่ดี แล้วทำไมฉันต้องบอกคุณด้วยล่ะ เอ๊ะ คุณรู้ได้ยังไงว่าผมไม่ได้รอคุณอยู่ ถ้าผมไม่รอคุณดึกขนาดนี้แล้วทำไมผมยังไม่นอนล่ะ เป็นผู้หญิงที่ไม่รู้อะไรเลย เมื่อกี้เขาโกรธเพราะว่าฉันกลับดึกเหรอ เหมือนในสัญญาจะมีข้อกำหนดที่บอกไม่ให้กลับบ้านดึกด้วย แล้วดูต้องได้ซื้อรถแล้วสินะ มาแล้วมาแล้ว ลินจือมาแล้ว ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าประเมินตัวเองสูงไป ครั้งนี้รับไม่ได้จริงๆ ซ่งเยียนหลาน กลับมาแล้วเหรอ เธอก็รอโดนออกจากละครได้เลย เธอพูดอะไรของเธอ วันนี้ทั้งเช้าโปรดิวเซอร์จะพาซ่งเยียนหลานมาด้วยตัวเอง ฮะ เธอคิดว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อวานถ่ายแค่บทของผู้หญิงเบอร์หนึ่งมาทั้งวัน คงจะไม่คิดเอาเองว่าตัวเองสามารถแทนที่ซ่งเยียนหลานได้หรอกนะ ทุกคนก็มากันแล้ว ผมในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์มีเรื่องอะไรที่จะมาพูดได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้เย็นหลานติดงานนิดหน่อย ก็เลยทำให้การถ่ายละครล่าช้าไปบ้าง ตอนนี้เขากลับมาแล้ว หวังว่าทุกคนจะถ่ายละครได้อย่างสบายใจและปิดกองได้เร็วที่สุด ขอโทษนะคะทุกคน เพราะฉันเลยทำให้ทุกคนทำงานได้อย่างล่าช้า และก็ชายามบ่ายของเดือนหน้าฉันได้ชงไว้แล้ว ถือว่าเป็นคำขอโทษแล้วกันนะคะ ดีจัง สองสามวันมานี้ถ่ายแค่บทตัวประกอบ ไม่ได้ทำให้การถ่ายล่าช้าอะไรเลย สมแล้วที่เขาเรียกกันว่าเย็นหลานสาวสวยคือฉายาที่เรียกในวงการบันเทิง รุ่นพี่เย็นหลานอ่อนโยนมากๆเลย ไม่ถือตัวแม้แต่นิดเดียว อีกทั้งยังขอโทษพวกเราอีกด้วย นี่ไม่มีงานทำกันหรือยังไง ทุกคนเตรียมตัว อีกสิบห้านาทีเตรียมถ่าย เย็นหลาน ถ้าที่นี่ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ผมจะกลับบริษัทก่อนนะครับ อารมณ์ของผู้กำกับหวางเป็นแบบนี้ตลอด คุณก็อย่าเอามาใส่ใจเลยนะครับ <laughs> ค่ะ คุณหลิวเดินทางปลอดภัยนะคะ เออ ซ่งเย็นหลานสวยกว่าในทีวีอีกนะคะ หลินจือ ไอเดียในบทคุณเป็นคนเขียนทั้งหมดเลยเหรอ อะ ค่ะ ฉันชอบเขียนเล่นๆ ตอนที่ฉันศึกษาตัวละครโดยละเอียด เขียนได้ไม่เลวนี่นะ แต่แค่ส่งเย็นหลานกลับมาแล้ว บทของนางเอกก็ให้คุณไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าผมช่วยคุณแย่งบทตัวละครตัวอื่นมาให้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าบทจะไม่เด่น แต่ดีกว่าบทตัวแสดงแทนแน่นอน ขอบคุณค่ะผู้กำกับ คุณคงไม่โกรธผมหรอกนะ เปลี่ยนแปลงตั้งแต่นางเอกไปเป็นตัวประกอบ แตกต่างกันมาก ต่อให้คนแก่ที่อยู่ในสวนสนุกก็ไม่มีทางนิ่งได้ขนาดนี้ เธอคือคนใหม่ แต่ว่า ทำไมฉันต้องโกรธด้วยล่ะคะ ฉันก็เป็นตัวแสดงแทนอยู่แล้วนี่นะ ตอนนี้มีบทพูดแล้วทำไมยังต้องโกรธด้วยล่ะคะ เด็กใหม่คนนี้เหมาะกับสวนสนุกมากกว่าคนอื่นมาก ถ้าตั้งใจแสดงอนาคตไกลแน่ๆ คุณสบายใจได้เลย บทที่ผมให้คุณถึงแม้ว่าจะเป็นบทนักแสดงสมทบแต่ตัวละครไม่เลวเลยนะ <coughs> หากคุณสามารถเข้าใจแก่นแท้ของตัวละครตัวนี้ได้ ผมคิดว่ามันต้องดีมากๆแน่ ตัวละครตัวไหนล่ะคะ มู่เนียนลี เอ๊ะ มู่เนียนลีเหรอคะ ผมให้เวลาคุณสามวันเพื่อศึกษาตัวละครตัวนี้ อีกสามวันผมหวังว่าคุณจะกลายเป็นมู่เนียนหลีได้แล้วนะครับ เออ สามวันอย่างนั้นเหรอ มู่เนียนหลี ตัวละครตัวนี้ครอบครัวญาติพี่น้องตายในสงคราม ถึงแม้ว่าเธอจะมีชีวิตที่น่าสงสาร เธอก็เย่อหยิ่งและครอบงำโดยอาศัยความโปรดปรานของจักรพรรดิ หลังจากที่ตกหลุมรักพระเอกจิตใจหมกมุ่น ทำผิดบ่อยครั้ง สุดท้ายตกเป็นเหยื่อของความตายที่บ้านเกิดของพระเอก ตัวละครแบบนี้ถูกตีความได้ไม่ดี ก็จะสูญเสียความนิยม แต่ถ้าหากตีความได้สมจริงก็สามารถเป็นที่น่าจับตาได้เหมือนกัน ท่านประธานคะ จัดการเรื่องรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณเข้าไปรับเองหรือให้คนที่นั่นขับมาส่งดีคะ ขับไปให้หลินจือเดี๋ยวนี้ เอะอะไรนะ ทำไมเหรอ เธอมีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไม่กล้าหรอกค่ะ ฉันจะรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้นะคะ ร้อนรน ฉันว่าแล้วทำไมท่านประธานอยู่ๆถึงได้ซื้อรถให้พี่เลี้ยง นึกว่าจะซื้อมาให้คุณหนู ไม่คิดเลยว่าจะเอาไปให้คุณหลิน ฉันควรบอกท่านประธานเรื่องความยุ่งยากของคุณหลินพบเจอดีไหมนะ ยังไม่ไปอีกเหรอ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งท่านประธานคะ ฉันได้รับข่าวมาว่าคุณหลินเหมือนจะเกิดปัญหานิดหน่อยค่ะ ดาราดังซ่งเยียนหลานเหมือนว่าจะใช้เส้นและตัดโอกาสคุณหลินนางเอกอันดับไปค่ะ ท่านประธานคะ เรื่องนี้จะต้องจัดการไหมคะ ขนาดรถพี่เลี้ยงที่หรูหราท่านประธานยังเอาให้ คงจะไม่ยอมให้คุณหลินถูกรังแกแน่นอน ไม่ต้องหรอก เอ๊ะ คำตอบของท่านประธานทำไมไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลย ถ้าอย่างนั้นต้องไปโวยวายกับกองถ่ายทางนั้นไหมคะ ไม่ต้องหรอก เอ๊ะ ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าต้องเอารถไปส่ง ทำไมจู่ๆถึงเย็นชาขนาดนี้นะ นิสัยของผู้ชายยากที่จะเข้าใจจริงๆเลยนะ